ของแท้แท้วะของ เอ๊ <laughs> โฟกัสแค่นายนั่นแหละคนเดียวเท่านั้นที่ฉันต้องการล่ะนะในค่ะ คือยังไง <laughs> พี่เทนลืมปล่อย dark ใช่เหรอปล่อยไปแล้วไม่ได้ลืมครับผมตั้งใจ อืมไงเราสาวเมืองนนท์มันคนหลายใจ ไปเลยเฟรมไคเซอร์ โอ้สวยน้องชายพี่พี่ตีให้ตายก็ไม่ตุยอยู่ดีอ้าว เมื่อกี้เหมือนจะรอดแต่ตอนนี้เหมือนจะไม่รอดนะครับพ่อหนุ่มเมืองนนท์คนสงขลาสงขลานี่สงขลาน่ะไม่ตายด้วยตัวไปแล้วโว้ยไม่ตุยไม่ตุย ของแท้แท้รัก ของแท้ของ
สนใจเติมเกมทักเพจเทนกุตี้ช็อปหรือว่ากดลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะครับรับรองว่าถูกกว่าเติมหน้าเว็บแน่นอนนะครับ เติมผ่าน OpenID ปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่มีการโกงแน่นอน ทักไปได้เลยนะครับ
ผม คุณสกายได้วอลเลอร์พัทไม่เห็นเล่นเลยไม่เห็นออนเลย เอาไปทำอะไรเอาไปหมกเหรอ ไออัน อืม อืมสวยอืม โอ้โห ขอทักมาครับผมเห็นไหมผมโฟกัสโอ้โหสวยละสวยจริง โอ้โหไปแล้วครับผม โอ้โห โดนเลย โอ้โหจบละถุงตุย ของแท้แท้วะของ เอ๊ <laughs> โฟกัสแค่นายนั่นแหละคนเดียวเท่านั้นที่ฉันต้องการล่ะนะในค่ะ คือยังไง <laughs> พี่เทนลืมปล่อย dark ใช่เหรอปล่อยไปแล้วไม่ได้ลืมครับผมตั้งใจ อืมไงเราสาวเมืองนนท์มันคนหลายใจ ไปเลยเฟรมไคเซอร์ โอ้สวยน้องชายพี่พี่ตีให้ตายก็ไม่ตุยอยู่ดีอ้าวสรุป เมื่อกี้เหมือนจะรอดแต่ตอนนี้เหมือนจะไม่รอดนะครับเพราะหนุ่มเมืองนนท์คนสงขลาสงขลามีสงขลาแล้วไม่ตายด้วยไปแล้วโว้ยไม่ตุยไม่ตุย ของแท้แท้รัก ของแท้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 กรูกรู พร้อมแล้ว พร้อมแล้ว พร้อมเดินจากไปพร้อมแล้ว หนึ่งใจห้ามเกินเอ้ยไม่ได้ครับผมโอ้โหหนึ่งใจนี่คือน้อยมากนะจริง จะมีคนมาช่วยผมไหม ถ้าทำแล้วอย่าลืมตัดฉากที่โอ๊ยไปตัดลงทำไมล่ะครับอายเขา พร้อมเดินจากไปพร้อมแล้ว มีคนมาช่วยผมเอาดอสลอยอไหมตอนเนี้ย คือผมไม่รู้แบบเผื่อพูดคำไหนไปแล้วโดน โดนตัดสิทธิ์ทางทางไอ้นี่นะผมผมกลัวมากเลยนะผมก็เลยแบบ <laughs> ไม่รู้จะใช้คำไหนดีนะครับผม โอ้แล้วเพื่อนไม่มาเลยอ่ะคนน่ารัก มักน่ารัก Elandorr พูดได้ใช่เหรอดอสลอยอ Elandorr พูดไม่ได้บ้าเหรอ มา โอ้ my god มีคนอยู่หลายคนเลยนะเนี่ยตรงนี้ เหมือนเจ๊จะซวยแล้วนะคะนี้ ไปค่ะแท้งเจ๊ก็ไม่หวั่นโอ้โหล้อเล่นค่ะล้อเล่นค่ะเจ๊ต้องหวั่นบ้างเนาะ อุ้ยอุ้ยสวยค่ะสวยมากเลยค่ะ สมกับเป็นลูกเจ๊จริงๆเลยค่ะ คนที่ stream เขาก็พูดกับ Elandorr ใช่เหรอ ถ้าเอเลนล่ะพูดได้ไหมอุ้ย อ๋อเมื่อกี้นี่เซ็นเซอร์อยู่รอดครับผม <laughs> เอเลนนะครับผมพูดได้นะครับคำนี้ใครๆเขาพูดกัน เอเลน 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 อันนี้มันเปรี้ยวเนาะต้องโดนแล้วผมว่าต้องโดนละ ไอเมตัวนี้มันเปรี้ยวจริง ผมกดไปแล้วแปดร้อยยี่สิบเก้าขอบคุณมากนะครับคุณคิริโตะคุงนะครับผมขอบคุณมากนะครับผมเยี่ยมมากวันนี้กูโซเกรด ปล่อยไหนดีปล่อยบนปะ พี่เนี่ยครับเป็นนาราบ้า ไปจำมาจากไหน รอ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 เขาเรียกว่ารอแถวแตกนะผมรอแถวแตกก่อน รอแถวแตกก่อน พร้อมเดินจากไปพร้อมแล้ว ตุยสา อือหือ อือหือ ไป ไปเลยค่ะ เจ๊สวยค่ะ เจ๊จัดเต็มจัด limited edition ค่ะ แต่เจ๊หมดแล้ว หน้าที่เจ๊หมดแล้วค่ะ สองตัวเต็มๆเนาะ อุ้ย ใครเล่นเอลเสือ เดี๋ยวเจ๊จะพีชีพให้แวลเลตโตเองนะคะตอนนี้ บอกเลยว่าแวลเลตโตนี่อยู่ไม่ได้นะนุ้ยแวลเลตอยู่ไหนอะ แวลเลตอยู่นี่ แต่ว่าเจ๊น่าจะไม่ไปนะ ถ้าเจ๊ไปน่าจะตุยฟรีนะคะนี้ โอ้เกือบแล้ว เกือบเห็นภาพตัวเอง ตุยเย่วัตนาเบ้แล้วค่ะ คือเจ๊ก็ไม่ได้ดันเลนเก่งเนาะสาวๆ เข้าใจเจ๊ไหมอะ สวยแล้วนี้ อ๋อไปเลยค่ะ เจ๊วิ่งเลยค่ะ เจ๊วิ่งอย่างเดียว โอ้โห วิ่งไงไวแกปอ จังหวะนี้ วิ่ง โอเค ไม่เห็นคนไปนั่นก็เป็นแบบอะไรอะ แป๊บนึงนะทุกคนขออนุญาตเมมก่อนนะครับผม ไม่มีคนคนไปนั้นก็เป็นแบบนี้อะไรอะคนไปนั้นคนไปไหน เฮ้ย คุณอะไรเนี่ย ไปนู่นไปนี้ไปนั่นคืออะไร ความคิดเห็นบางส่วนในไลฟ์ถูกกลั่นกรองออกเพื่อปกป้องสถานการณ์ของชุมชน อ่า มีคนพูดอะไรไม่ดีหรือเปล่าครับ นี่ มีคนฟ้องผมมานะครับเมื่อกี้นี้ มาค่ะ มาคนคนนั้นคือใครอ่ะ คนคนนั้นก็คือคนคนนี้ครับผม ก็คือผมเองครับผมจบ
พร้อมเดินจากไปพร้อมแล้ว มาถึงก่อนแล้ว ต่อจากนี้คงไม่มีเธอ อยู่ตรงนี้ อยู่กับฉัน
ผมรอแนวหลังนะผมรอกระซวก ขอยัดดันเลนก่อนนะครับ พี่ๆอย่าเพิ่งบวกนะครับ อย่าเพิ่งหิวคิวเนาะ สาวๆอย่าเพิ่งหิวคิวนะคะ สาวๆเพิ่งหิวคิวนะคะ เดี๋ยว เดี๋ยวเจ๊จะโดดให้ดูนะคะ แล้วเพื่อนไปไหนหมดอ่ะเอ้ย เราเพิ่งได้ดอสลอยอเพื่อน โอ้โห ผมว่า stream บ้านแดงดีกว่า ทำไมอ่ะ คนที่ทำให้เสียใจอะไรคืออะไร เสียน้ำมันน้ำลายคืออะไร งงไปหมดละ แต่เขาจุ่มกันอะอย่างนี้เราก็กระซวกไม่ได้ดิทุกคน โหแล้วคือเอาตัวนี้มัน โอ้โห ดูดูดิ ตัวเบลเลอร์เลยอะแล้วใครจะเข้าได้วะครับนั่นอะ ต่อจากนี้ทำไมผม stream บ้านไหนผมก็มีศักยภาพอยู่แล้วนะ ผมก็ไม่พูดคำไม่ดีอยู่แล้วนะ ผมก็เป็นคนดีอยู่แล้วนะ ฉะนั้นผม stream บ้านไหนผมก็รอดเนาะ อันนี้ ผมพูดถูกต้องไหม เวียด ผมยังไม่ได้แข่ง <laughs> คำนวณไม่ถูก ขาดเท่าไหร่อ่ะขาดแข่งเท่าไหร่อ่ะผมไม่กล้าโดดเพื่อนโดดแล้วผมต้องตามแล้วเนี่ย ต้องไปละ ต้องไปละ โอ้โห โอ้โหมัน slowly life dragon นะ โอ้เจ๊ช่วยเจ๊ด้วยค่ะเจ๊พยายามสุดฝีมือแล้วเนาะ ช่วยเจ๊ด้วยค่ะยิงเลยค่ะ ลูกๆของเจ๊จัดไปค่ะสวยค่ะ ถึงเจ๊จะเมาเมาแต่ทีมเราก็ได้อยู่นี่ จุกรูจุกรูสามพันสามร้อยแล้วขอบคุณทุกคนมากๆนะครับผมโอ้โหเรียกว่ามีคนสนับสนุนดีมันเป็นอย่างนี้นี่เอง เมาจริง มันติดเคียวดิมันมีเคียวใช่ปะตอนนั้นอะ มันมีเคียวใช่ปะมันมีเคียว มาออกรองเท้าก็สถานะ พี่น้องครับเอ้ยเล่นไส้กรอกหน่อยโอ้โห เกรงว่ามันจะสนุกเกินไปนะสำหรับไส้กรอกนะผมมันจะบันเทิงเกินไปนะสำหรับไส้กรอกฉะนั้นขออนุญาตพักก่อนนะผมพักก่อนสวัสดีคุณเอิญด้วยครับสวัสดีครับคุณเอิญสวัสดีครับผม ไม่เจอกันนานแล้วผมเล่นตัวนี้ที่ไรผมได้ที่ห้าทุกทีเลยอะ <laughs> โคตรงง งงจริงไม่ช็อตบอลนะผมไม่ช็อตบอลนะ แล้วเต๋อได้ เอ็ม วี พี นะสวัสดีสวัสดีคุณเอิญด้วยครับผมสวัสดีครับ เขาโอ๊ตเดี๋ยวไปหม้อคนเอิญอีกเขาโอ๊ตเป็นคนแบบนี้หรอ ผมกดใจ หนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบเก้า ใจบ้ามันดู statement ได้นะผมเขาโอ๊ตกดไปที่ หนึ่งร้อยสิบสองใจเอา เอาดี